สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่2เจตสิกปรมัตถ์ ตอนที่ 78 มัจฉริยะและกุกุจจะ ความเดิมตอนที่แล้วนายสิงห์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องเจตสิกปรมัตถ์ซึ่งได้มีการอธิบายถึงอาฆาตวัตถุ อาฆาตวัตถุอันเป็นเหตุใกล้ให้เกิดโทสะมี10ประการด้วยกันได้แก่ 1. อาฆาตเพราะคนคนนั้นเคยทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้แก่เราในอดีต ตัวอย่างเช่น คนที่เคยเป็นเด็กอ่อนแอในอดีต แล้วถูกเด็กที่แข็งแรงกว่ารังแก ครั้นเมื่อเจริญวัยโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังไม่ลืมความเดือดร้อนตอนที่ถูกรังแกนั้น ยังอาฆาตผู้ที่มารังแกอยู่ หรือบางคนถูกอีกฝ่ายหนึ่งโกงเงินไปหลายปีก็ยังจำได้ไม่ลืม จำหน้าคนที่โกงเงินไปได้อย่างแม่นยำ ด้วยเพราะยังอาฆาตอยู่ 2. อาฆาตเพราะคนคนนั้นกำลังทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้แก่เราในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น มีคนในบ้านกำลังไม่สบายป่วยหนักและต้องรีบไปหาหมอปรากฏว่ามีรถจอดขวางหน้าประตูบ้านทำให้ออกไปไม่ได้ จึงเกิดความอาฆาตเจ้าของรถคันนั้น ว่ากำลังทำความเดือดร้อนให้กับเรา 3. อาฆาตเพราะคนคนนั้นกำลังจะทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้แก่เราในอนาคต ตัวอย่างเช่นข้างๆบ้านกำลังจะมีผู้มาอยู่ใหม่ แล้วเราทราบมาว่าผู้มาอยู่ใหม่นั้นมีเล้าไก่มาด้วย ทำให้เราต้องทนฟังเสียงไก่ขันทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอน จึงอาฆาตเขาเพราะกำลังจะทำความเดือดร้อนให้กับเรา 4. อาฆาตเพราะเขาคนนั้น เคยทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารัก ตัวอย่างเช่นจำได้ว่าคนคนนี้เคยรังแกน้องชายหรือน้องสาวเราหรือจำได้ว่าคนคนนี้เคยโกงเงินแม่เราไปเราจึงอาฆาตเขา เพราะเคยทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารักในอดีต 5. อาฆาตเขาเพราะกำลังทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารัก ตัวอย่างเช่น เรากำลังพาหลานไปเดินเล่น มีคนจูงสุนัขเดินผ่านมาจู่ๆสุนัขก็พุ่งเข้ามากัดหลานของเรา เราจึงอาฆาตทั้งสุนัขและทั้งเจ้าของสุนัขตัวนั้น 6. อาฆาตเพราะเขากำลังจะทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้กับคนที่เรารัก ตัวอย่างเช่น มีคนโทรมาขู่ว่าจะไล่ญาติของเราออกจากงาน หากไม่ยอมตกลงทำธุรกิจด้วยเราจึงอาฆาตเขา เพราะกำลังจะทำความเดือดร้อนเสื่อมเสียให้กับญาติของเรา 7. อาฆาตเขา เพราะเขาเคยทำประโยชน์ช่วยเหลือคนที่เราเกลียด เช่นจำได้ว่าคนคนนี้เคยให้ความช่วยเหลือกับฝ่ายตรงข้าม เมื่อตอนที่มีคดีความกัน จนทำให้เราต้องแพ้คดี เราจึงอาฆาตเขา เพราะเคยช่วยเหลือคนที่เป็นศัตรูของเรา 8. อาฆาตเขา เพราะกำลังทำประโยชน์ช่วยเหลือคนที่เราเกลียด เช่นเราทราบมาว่าคนที่เรารู้จักกำลังให้ความช่วยเหลือด้านธุรกิจกับคู่แข่งของเรา จนอีกฝ่ายดำเนินกิจการไปได้ดีกว่า เราจึงอาฆาตเขา เพราะกำลังทำประโยชน์ให้ความช่วยเหลือคนที่เราเกลียดในปัจจุบัน 9. อาฆาตเขา เพราะเขาจะทำประโยชน์ให้ความช่วยเหลือคนที่เราเกลียดในอนาคต ตัวอย่างเช่น เราเป็นผู้ที่คัดค้านไม่อยากให้มีโรงงานอุตสาหกรรมมาตั้งในชุมชน แต่กลับพบว่าเพื่อนบ้านเป็นนายทุนเป็นผู้สนับสนุนหลัก และเห็นดีเห็นงามในการตั้งโรงงานอุตสาหกรรม เราจึงอาฆาตเขา เพราะกำลังจะทำประโยชน์ช่วยเหลือคนที่เราเกลียดในอนาคต 10. อาฆาตวัตถุอื่นๆ นอกเหนือจาก9ข้อที่กล่าวมาแล้ว เหตุให้เกิดความโกรธทั่วไป เช่น โกรธเพราะอากาศร้อนเกินไปบ้าง โกรธเพราะเดินไปเตะนู่นนี่บ้าง โกรธเพราะเดินสะดุดหกล้มบ้างเป็นต้น อิสสาเจตสิก อิสสาเจตสิกเกิดพร้อมกับโทสะเจตสิกเสมอ เป็นสภาพที่ไม่พอใจในสมบัติและคุณงามความดีของผู้อื่น ลักษณะที่จตุกะของอิสสาเจตสิกมีดังนี้ 1. มีความริษยาสมบัติของผู้อื่นเป็นลักษณะ 2. มีความไม่ยินดีในสมบัติของผู้อื่นเป็นกิจ 3. มีความเบือนหน้าหนีจากสมบัติของผู้อื่นเป็นผล 4. มีสมบัติของผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ เจตสิกดวงต่อไปได้แก่มัจฉริยะ คือความตระหนี่หวงแหนในสมบัติและคุณงามความดีของตนเอง ความไม่อยากสละของของเราให้แก่ใคร ลักษณะที่จตุกะของมัจฉริยะมีดังนี้ 1. มีความหวงแหนสมบัติของตนเป็นลักษณะ 2. มีความไม่ชอบให้สมบัติของตนไปเป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นเป็นกิจ 3. มีการบูดเบี้ยวหน้าเป็นผล หรือมีความเหนียวแน่นเป็นผล 4. มีคุณสมบัติของตนเป็นเหตุใกล้ โยมศิลป์โยมคิดว่าลักษณะของเจตสิกดวงนี้เป็นอย่างไร ฟังดูเผินๆ น่าจะไปเป็นลูกน้องของโลภะมากกว่านะครับ เพราะได้ชื่อว่าเป็นความตระหนี่ ความหวงแหน แต่เหตุใดจึงถูกจัดอยู่ในโทจตุกะเจตสิกไปได้ ตรงนี้น่าจะมีเหตุผลที่จำเพาะเจาะจง เป็นคำถามที่ดีโยมศิลป์ อย่างที่โยมว่า หากฟังลักษณะเพียงผิวเผินแล้ว เจตสิกดวงนี้ควรจะไปเป็นลูกน้องของโลภะเสียมากกว่า แต่ที่จัดอยู่ในหมวดของโทสะนั้น ก็เพราะมีอาการไม่พอใจ ที่แสดงให้เห็นปรากฏชัด มัจฉริยะนี้เป็นโทสะที่มีโลภะเป็นเหตุในเบื้องต้น ให้โยมลองนึกถึงสัตว์บางตัวที่ดุร้าย เพราะหวงแหนอาณาเขต หวงแหนอาหาร จึงแสดงอาการเกรี้ยวกราดต่อผู้อื่นเป็นต้น เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับพระอาจารย์ เข้าใจแล้วครับ ฉะนั้นมัจฉริยะถูกจัดเป็นโทสะก็เพราะมีอาการไม่พอใจแสดงออกชัดเจน แม้ว่าจะมีโลภะอยู่เบื้องหลังก็ตาม ถูกต้องโยมศิลป์ ผู้ที่มีมัจฉริยะเข้าประกอบในจิตนั้น เมื่อถูกขอหรือถูกรบกวนในสมบัติหรือความดีของตนเอง ก็จะมีอาการบูดเบี้ยวหน้า มีความไม่พอใจ มีความผลักไสอารมณ์ ในการที่จะสละของของตนให้กับผู้อื่น มัจฉริยะมีแสดงไว้5ประการดังนี้ 1. อาวาสมัจฉริยะได้แก่ความหวงแหนที่อยู่ที่อาศัย ตัวอย่างเช่น บุคคลคนหนึ่งเป็นเจ้าของที่ดินกว้างขวาง มีบ้านเรือนใหญ่โต ครั้นเมื่อญาติมิตรของตนเองประสบภัยจนไร้ที่อยู่ เมื่อเขามาขออาศัยก็เกิดความหวงแหนไม่อยากจะสละให้ หรือแม้กระทั่งการหวงแหนที่นั่ง หวงแหนที่ประจำของตนเอง ก็จัดเป็นอาวาสมัจฉริยะ 2. กุลมัจฉริยะ ได้แก่ความหวงแหนในตระกูล ตัวอย่างเช่น บางบุคคลอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยมีฐานะ มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็เกิดความเปรียบเทียบว่าตอนนั้นสูงส่งกว่าผู้อื่น จึงหวงแหนในวงตระกูล ไม่ไปคลุกคลีหรือเกี่ยวดองกับคนในตระกูลอื่นที่ตนเห็นว่าต่ำกว่า แม้กระทั่งไม่ยอมให้บุตรหลานหรือญาติมิตรแต่งงานกับคนตระกูลอื่นที่เห็นว่าต่ำกว่า 3. ลาภมัจฉริยะ ความหวงแหนในลาภมีแสดงไว้หลายในกรณีของพระสงฆ์จะหมายถึงความตระหนี่ในลาภสักการะ หรือแม้แต่ความตระหนี่ในตัวของโยมอุปัฏฐากก็ได้ ด้วยเห็นว่าเป็นที่มาของลาภสักการะทั้งหลาย จึงมีความหวงแหนไม่อยากให้ไปเป็นโยมอุปัฏฐากของภิกษุรูปอื่น ถ้าในกรณีของฆราวาสก็ได้แก่การหวงแหนทรัพย์สินเงินทอง เมื่อพบเห็นผู้ประสบภัยเดือดร้อน มาขอบริจาคให้ช่วยเหลือก็เบือนหน้าหนี หรือการหวงสามีหวงภรรยาก็สงเคราะห์อยู่ในข้อนี้เช่นกัน 4. วรรณมัจฉริยะ ได้แก่การหวงแหนวรรณะหรือความงาม ตัวอย่างเช่น เวลาคนถามว่าได้เครื่องแต่งกายเครื่องประดับเหล่านี้มาจากไหน ดูสวยงามน่าใช้ ก็หวงแหนไม่ยอมบอก เพราะกลัวว่าคนอื่นจะสวยเท่าตัวเอง ในข้อนี้ที่ประเทศอินเดีย ที่มีธรรมเนียมในการหวงแหนวรรณะ แบ่งวรรณะเป็นสี่วรรณะได้แก่ กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ ศูทร หากมีการแต่งงานข้ามวรรณะขึ้น ลูกของคนระหว่างสองวรรณะก็จะกลายเป็นจัณฑาล เป็นที่รังเกียจเหยียดหยามในสังคม เหล่านี้ก็จัดเป็นวรรณมัจฉริยะเช่นกัน 5. ธรรมมัจฉริยะ ได้แก่การหวงแหนในธรรม หรือการหวงแหนความรู้ ในที่นี้ก็รวมเอาความรู้ทางโลกไว้ด้วย เช่นเรามีสูตรในการปรุงยารักษาโรค เมื่อมีคนเจ็บป่วยต้องการการรักษามาขอสูตรยาก็ปฏิเสธไม่ให้ เพราะหวงแหนกลัวว่าผู้อื่นจะรู้สูตรยาที่ตกทอดกันมา หรือคิดค้นมาด้วยความยากลำบาก แล้วนำไปเป็นสูตรยาของตนเอง กลัวจะมีคนอื่นมีความรู้ในเรื่องนั้นเท่ากับตนเอง หรือกลัวว่าความรู้ที่ให้ไปนั้น จะถูกผู้อื่นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จนดีเด่นกว่าตนเอง การหวงแหนทั้งห้าประการนี้ องค์ธรรมก็คือมัจฉริยะเจตสิกนั่นเอง ในขณะที่มัจฉริยะเข้าประกอบกับจิต จะทำให้จิตดวงนั้นมีลักษณะคือมีความเหนียวแน่นสละไม่ออก มัจฉริยะนี้เข้าประกอบได้ในโทสะมูลจิตสองดวงเช่นกัน สำหรับเจตสิกดวงนี้ โยมคิดว่าเหมือนเจตสิกที่เป็นลูกครึ่งเลยนะครับ ฟังดูแล้วควรจะเป็นพวกของโลภะมากกว่าจริงๆ แต่เพราะอาการหวงแหนไม่พอใจที่แสดงออกชัดเจน จึงกลายเป็นพวกของโทสะไป เหมือนอย่างที่พระอาจารย์ว่า สัตว์หรือบุคคลบางจำพวกที่หวงแหนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ กลับแสดงออกเป็นความดุร้าย ก็คงเพราะมีมัจฉริยะนี่แหละ ที่เข้าประกอบในจิตอยู่เป็นนิจ ถูกแล้วโยมศิลป์ เป็นเช่นที่โยมกล่าวมานั่นแหละ เอาละ ทีนี้ก็ถึงเจตสิกดวงสุดท้ายที่เป็นลูกน้องของโทสะ ได้แก่กุกุจจะเจตสิก กุกุจจะเจตสิกนี้ ได้แก่ความเดือดร้อนใจ หงุดหงิดรำคาญใจ ในอกุศลที่ทำไปแล้ว และในกุศลที่ยังไม่ได้ทำ มีลักษณะที่จตุกะดังนี้ 1. มีความเดือดร้อนใจในภายหลังเป็นลักษณะ 2. มีความเศร้าโศกเนืองๆในกรรมที่ทำแล้วและยังไม่ได้ทำเป็นกิจ 3. มีความเดือดร้อนใจเป็นผล 4. มีอกุศลกรรมที่ทำแล้วและกุศลกรรมที่ยังไม่ได้ทำเป็นเหตุใกล้ ลักษณะเมื่อกุกุจจะเจตสิกปรากฏ เช่น บุคคลใดเคยทำอกุศลไว้นานแล้วในอดีต ครั้นเมื่อนึกถึงก็คิดกับตัวเองว่าไม่น่าทำเลย เราไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลย แล้วก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจในอกุศลที่ทำไปแล้ว ตัวอย่างในเรื่องนี้อาตมาน่าจะเคยเล่าให้โยมฟังแล้ว จะขอนำมากล่าวอีกรอบ ที่ว่ามีโยมผู้หญิงท่านหนึ่ง มาถามปัญหาหลังจากที่อาตมาแสดงธรรมจบ โยมผู้หญิงท่านนั้นถามว่า การที่เขาเคยทำแท้ง จะทำให้เขาต้องไปตกนรกอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ โยมคนนั้นเล่าให้ฟังว่า เมื่อ20 ปีก่อน เธออยู่กับสามี อยู่ในช่วงที่หางานทำ เป็นช่วงยากลำบากของชีวิต ก็พยายามขวนขวายหางานทำอย่างหนัก จนกระทั่งได้งาน ครั้นเมื่อได้เข้าไปทำงานแล้ว ก็กลับพบว่าตัวเองตั้งครรภ์โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน แต่ว่าบริษัทที่ทำงานอยู่นั้น มีกฎห้ามไม่ให้สตรีตั้งครรภ์เข้าไปทำงาน หากพบว่ามีการตั้งครรภ์อยู่จะต้องถูกเชิญออก โยมผู้หญิงคนนั้นไม่มีทางเลือก เพราะตนกับสามีนั้นลำบากมาก จึงตัดสินใจทำแท้ง เหตุการณ์ผ่านมา20 ปี เธอก็ยังนึกเสียใจอยู่ และมีความเดือดร้อนใจ กังวลใจตลอดเวลา ว่ากรรมจากการทำแท้งนั้นจะต้องเป็นเหตุให้ไปเกิดในนรก โยมศิลป์หากว่าโยมยังจำได้ โยมช่วยวิเคราะห์กรณีของโยมผู้หญิงท่านนี้ ว่าการทำแท้งนั้นจะทำให้ไปเกิดในนรกอย่างแน่นอนจริงหรือไม่ ในความเห็นของโยมที่แน่นอนคือผู้หญิงคนนี้ได้ทำปาณาติบาต และเป็นปาณาติบาตที่ครบองค์เสียด้วย คือการฆ่าลูกของตนเองโดยเจตนา แม้ว่าจะทำเพราะความจำเป็นก็ตาม แต่ก็ถือว่าล่วงกรรมบทแล้ว มีโอกาสนำเกิดในนรกได้ แต่จะไปเกิดในนรกอย่างแน่นอนหรือไม่ ต้องดูที่ปัจจัยอื่นด้วย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ฉะนั้นก็ยังจัดว่าไม่ใช่อนันตริยกรรม ตอนที่เธอทำแท้ง เธอก็ไม่ได้ตายไปด้วย ฉะนั้นก็ยังจัดว่าไม่ใช่อาสันนกรรม ถ้าการทำแท้งของเธอเป็นครั้งเดียวในชีวิต ไม่ได้ทำบ่อยๆ ก็จัดว่าไม่ใช่อาจินกรรม หากเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ สามารถวิเคราะห์ได้ว่าการให้ผลของกรรมนั้นก็ยังไม่แน่นอน โอกาสไปเกิดในนรกก็ยังถือไว้ไม่แน่นอนอยู่ดี แต่ปัจจัยที่จะทำให้เธอไปเกิดในนรกได้จริงๆ คือการเฝ้าคิดถึงอกุศลที่ทำไปแล้ว อันได้แก่การทำแท้งอยู่เป็นประจำนี่แหละ คิดครั้งหนึ่งก็เหมือนกระทำซ้ำอีก คิดหลายๆครั้งก็เลยกลายเป็นอกุศลที่เป็นอาจินกรรม โยมว่าข้อหลังนี่แหละครับ ที่จะทำให้เธอได้ไปเกิดในนรกจริงๆ สาธุ วิเคราะห์ได้ดีมากโยมศิลป์ แล้วโยมคิดว่ากรรมที่สุภาพสตรีท่านนี้ได้ทำ และวิธีการที่จะแก้ไข ไม่ให้เธอเกิดกุกกุจจะบ่อยๆ จะต้องทำอย่างไร กรรมที่เธอทำนั้น เธอต้องได้รับผลอย่างแน่นอนครับ โยมเชื่อว่าในอนาคต เมื่อเธอไปเกิดในครรภ์มารดา ก็จะต้องถูกทำแท้ง เช่นเดียวกับที่เธอทำกับลูกไว้ ตรงนี้ต้องยอมรับเอาไว้ก่อนเลย ว่าหนีไม่พ้นแน่ๆ ส่วนจะเกิดขึ้นในชาติไหน อันนี้ไม่อาจรู้ได้ แต่ในชาติปัจจุบันนั้น สิ่งที่เธอควรแก้ไขก็คือ ทำกุศลให้เป็นอาจินกรรม แทนที่จะคิดถึงอกุศลที่ได้ทำไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เธออาจทำบุญใส่บาตรพระทุกวัน และอุทิศบุญนั้นให้กับลูกของเธอที่ถูกทำแท้ง หากลูกของเธอได้อัตภาพใหม่เป็นเปรตที่สามารถรับส่วนบุญได้ เขาก็จะมีโอกาสที่จะมาอนุโมทนา แล้วก็จะไม่จองเวร แต่หากไม่เป็นเช่นนั้น กุศลที่เธอทำทุกวันอยู่บ่อยๆ ก็จะกลายเป็นอาจินกรรม ครั้นเมื่อเธอตาย กุศลที่ทำทุกวันนั่นแหละ จะกลายเป็นอารมณ์ขณะที่กำลังจะตาย เป็นอาสันนกรรม อาจทำให้เธอไปสู่สุคติได้ แทนที่จะไปนรก ดีมากโยมศิลป์เข้าใจได้ถูกต้องแล้ว แล้วก็กำหนดวิธีการแก้ไขได้ถูกต้อง ในเมื่อมีกุกกุจจะเป็นอาจินกรรม ก็ต้องใช้การแทนที่ด้วยกุศลที่เป็นอาจินกรรมนั่นแหละ พระอาจารย์ครับ แล้วลักษณะของกุกุจจะที่ว่าเดือดร้อนรำคาญใจในกุศลที่ยังไม่ได้ทำล่ะครับ ถ้าเป็นโยม โยมจะยกตัวอย่างว่าอย่างไร โยมนึกถึงการได้มาเรียนพระอภิธรรม ได้เรียนรู้ปรมัตถธรรมนี่แหละครับ เวลาที่โยมติดภารกิจมาหาพระอาจารย์ไม่ได้ มีข้อธรรมที่ยังสงสัย ยังอยากเรียนรู้อีกมาก แต่ไม่ได้มาถามสักที ไม่ได้มาฟังต่อสักที ก็เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจ ว่าเมื่อไหร่เนาะจะสามารถวางมือจากภารกิจที่ทำอยู่ แล้วมาศึกษาปรมัตถธรรมกับพระอาจารย์ได้อีก เช่นนี้ก็จัดเป็นกุกุจจะเหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกแล้วโยมศิลป์นั่นแหละตัวกุกุจจะ จะเห็นว่าแม้เป็นความเดือดร้อนรำคาญใจ จากการที่ไม่ได้ทำกุศลที่อยากทำก็ถือเป็นโทสะประเภทหนึ่งเช่นกัน ในกรณีนี้สามารถกล่าวได้ว่ากุกุจจะที่เกิดขึ้นมีกุศลเป็นปัจจัย เรียกว่าเป็นอกุศลที่มีกุศลเป็นปัจจัยให้เกิด แปลกดีนะครับ เพิ่งเคยได้ยินอกุศลที่มีกุศลเป็นปัจจัยให้เกิด โยมว่าตัวตัดสินในการที่จะเกิดกุศลหรืออกุศล แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีเหตุอะไรก็ตาม ก็คือการใช้โยนิโสมนสิการนี่แหละ หากรับอารมณ์ที่เป็นกุศล แต่ไม่มีโยนิโสมนสิการ ก็ทำให้เกิดอกุศลตามมาได้เช่นกัน พระอาจารย์ครับ และวิธีการในการวางใจ ไม่ให้เกิดกุกุจจะ เราจะต้องทำอย่างไรครับ ก็วางใจว่าอกุศลใดที่ได้ทำไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นำอารมณ์ที่เป็นอกุศลนั้น มาพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ คือก่อนที่จะทำกรรมใดๆ ต้องพิจารณาให้ดี มีสติ มีสัมปชัญญะ เพราะกรรมทำแล้วแก้ไขไม่ได้ เป็นอันต้องรับผลของกรรมอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ยังมีเวลาที่จะทำเพียรทำอกุศลให้มากขึ้น กุศลใดที่ยังไม่ได้ทำ ก็เพราะเหตุปัจจัยยังมาประชุมกันไม่ครบ ครั้นเมื่อปัจจัยต่างๆครบแล้ว เราย่อมได้ทำกุศลนั้นอย่างแน่นอน แต่ต้องระวังให้ดีนะ การวางใจลักษณะนี้ หากใช้กับบุคคลที่มีสภาวะย่อหย่อน หรือมักหาข้ออ้างให้ตัวเองทำอกุศล ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ จะกลายเป็นว่า ทำอกุศลโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ทำแล้วก็แล้วกัน แล้วก็ผลัดวันประกันพรุ่ง กุศลทำเมื่อไรก็ได้เมื่อปัจจัยพร้อม อันนี้เป็นความคิดที่อันตราย ฉะนั้นการวางใจให้ถูกจะต้องมีปัญญาในเรื่องของเหตุและผลของกรรม ที่เรียกว่ากรรมสกตาปัญญาเข้าประกอบอยู่เสมอ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ สาธุครับ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ